ตอนแรกที่มาเรียนอะค่ะเราก็สงสัยแหละว่ามันจะทำได้จริงหรอเงินล้านอะ
เมย์เป็นแม่ค้าขายผักที่สามารถสร้างเงินล้านจากอสังหาได้ภายใน3 เดือน จากการที่เอาความรู้จากคลาสของพี่อัดอะค่ะออกไปทำอสังหา
มั่นใจค่ะว่าออกจากคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างเงินล้านจากธุรกิจนี้ได้
ว้าวกับเทคนิคของโค้ชนะครับหลายๆอย่างชอบที่ว่าโค้ชเนี่ยเขาบอกทุกอย่างเลยถ้าเราคิดว่าเราอะลงมือทำจริงเนี่ยอยากให้มาเลยครับเพราะว่าได้ค่าคอร์สคืนแน่ๆ
นอกจากที่จะได้เรียนทฤษฎีในห้องเรียนแล้วว่าการ renovate บ้านเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง ก็ยังได้ลงหน้างานจริง พื้นที่จริงได้เห็นสภาพบ้านจริง
การลงพื้นที่อ่ะมันทำให้เรารู้จริงๆว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดอ่ะมันจะเอามาใช้ยังไงลงพื้นที่จริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรียนทฤษฎีมาแต่ว่าเรายังไม่เคยลงพื้นที่อ่ะเอาจริงๆพอไปหน้างานจริงเราก็จะไม่มีทางรู้อยู่ดีว่าสิ่งที่เราเรียนมามันจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง
พี่อัดเป็นคนที่พร้อมที่จะให้กับนักเรียนจริงๆอะค่ะทุกส่วนที่พี่อัดสอนนะคะก็คือมาจากการลงมือทำจริงของพี่อัดเลยค่ะ
ก็ขอบคุณโค้ชอัดนะคะที่เปิดคลาสนี้มานะคะพี่รู้สึกว่าพี่ได้มาเติมเต็มในสิ่งที่พี่ไม่ได้รู้ค่ะแล้วก็โค้ชอัดก็สอนแบบว่าทุกเรื่องทุกอย่างแบบใส่รายละเอียดให้ทุกอย่างในการที่เราจะเอาไปทำได้จริงๆอะค่ะ
ชอบพี่อัดที่ energy อะค่ะในแต่ละคลาสอะจะมี energy ต่างๆกันนะคะที่แบบส่งมาถึงนักเรียนในคลาสอะค่ะชอบความรู้สึกที่แบบว่าเขาสื่อถึงนักเรียนแล้วก็ใส่ใจทุกอย่างค่ะ
สัมผัสได้ถึง energy และพลังงานในการที่ให้เกินร้อยของพี่อัดค่ะว่าทุกการลงมือทำของเราอ่ะจะไม่มีแบบจุดไหนที่เราจะดาวจะลบแน่นอนพี่อัดเขาจะพุชเราให้ไปสู่จุดที่เราจะสำเร็จที่สุดแน่นอนและไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเสียค่าคอร์สทิ้งถ้าเรายังลงมือทำกับพี่อัดอยู่ค่ะ
ระหว่างทางที่ดาเดินไปสำหรับคลาสเนี้ยค่ะดาไม่กังวลเลยค่ะเวลาที่ดาเจอปัญหาดารู้สึกว่าโค้ชอัดอะค่ะจะเป็นที่ปรึกษาและเป็น partner ที่ดีไม่ว่าดาจะเจอปัญหาอะไรค่ะเชื่อมั่นว่าโค้ชอาจจะพาดาผ่านไปทุกปัญหาได้ค่ะ
พี่มั่นใจว่าพี่ออกไปเนี่ยพี่สามารถสร้างเงินล้านอะได้ตามชื่อคอร์สของโค้ชอัดแน่นอน ค่ะ